เอาละฮะสวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะขณะนี้อยู่กับอาจารย์วิศณุ และทีมงานฮะที่มาร่วมกันระบายน้ำณซอย อะไรฮะ
สวัสดีครับ ซอยประชาชื่น 12แต่ว่าจริงๆคือข้างในเราอยู่ข้างในหมู่บ้านการเคหะท่าทราย
อ่า ครับ
คือสวนที่ ริม คลองบางตลาดนะเดี๋ยวแนะนำทีมก่อนนี่กำลังถกอย่าง
เข้ม
เข้ม
เข้มแข็ง เข้มแข็ง
อย่างเคร่งเครียดท่านสกครับท่านการ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สกเขต
สวัสดีครับ
ครับพี่สกมาด้วยนะฮะ
นี่ท่านรับน้องเลยผอเขตใหม่
อุ๊ยใหม่เลยเหรอโหยเอี่ยมอ่องวันที่สอง
ผอเขตใหม่ วันที่สองเมื่อวานรับน้องเลยน้ำ
วันที่สาม
วันที่สามวันที่สามวัน เฮ้ย
วันนี้รับตำแหน่งวันที่สอง
วันที่สองแล้วตำแหน่งวันที่สองใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
วันที่สองก็เอาน้ำท่วมไปก่อนเลย
ก็เมื่อวาน
ค่ะ
break record ใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
ในเขตหลักสี่ท่วมเสร็จ 160มาที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ใช่ฮะ
เลย
ได้ที่
ทำลาย
เข้าที่
หนึ่ง
อ่า
หนึ่งเลย
ประวัติศาสตร์
ค่ะ
ไม่เบานะฮะอ่ะเรียกว่า
จริงๆ แต่เมื่อวานก็ตัวถนนเมนแถวชินเหตุก็กลางคืนก็ลงหมดใช่ไหมลงหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยที่มันค้างอยู่คือพวกตามซอกซอย
ลงครับลง
อ่า
ทั้งหลายนะครับก็เรามาไล่ดู
ครับ
ตรงนี้ก็จะหนักนิดนึงนะครับเพราะเราอยู่ตรงไอ้คลองบางตลาดเนี่ย วันนี้น้ำมันล้นมาตรงนี้เป็นคลองสวย
ครับ
รับน้ำจากฝั่งนนทบุรีเข้ามา
ถูกครับท่าน
คือน้ำเนี่ยจากนนทบุรีเนี่ยไหลย้อนเข้ามา
ครับ
ที่คลองบางตลาด
ครับ
เพื่อจะไปออกนู่นคลองเปรม
ของเปรมใช่ครับผม
ซึ่งมันไกล
ครับผม
ครับ
มันไกลมากแล้ววันนี้น้ำก็ล้นตลิ่งเข้ามาแต่ที่เราเห็นเนี่ยที่ท่วมเนี่ย
คือน้ำล้น
คือน้ำล้นตลิ่งเข้ามานะครับ
ครับ
เนี่ยก็สูง
ครับ
น้ำสูงก็นี่กำลังคุยหาจะช่วยทางพี่น้องประชาชนนี้ได้อย่างไรคืออันนึงอาจจะต้อง
ครับ
อุดเพื่อชั่วคราวก่อนบล็อกชั่วคราวแล้วก็ไล่ทุกทีน้ำเนี่ยเราจะไหลลงไปที่คลองแต่วันนี้จากคลองมันสูงไง มันก็มันไหลย้อนกลับเข้ามา
อ่า
เราอาจต้องใช้เปลี่ยนทิศให้น้ำไหลย้อนมาไปที่บ่อสูบของเราแทนที่ต้นทาง เนี่ยครับ แล้วตรงนี้มันจะยากที่สุดเลยเพราะมันอยู่ปลาย
ใช่ครับผมมันอยู่ปลาย
ไปสวนดังนั้นต้องกลับทิศไหลของน้ำในท่อโดยใช้การสูบ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้แหละฮะ
แล้วปริมาณ
ก็นี้ไล่หมดนะฮะคือถ้า พี่น้องประชาชนตรงไหนที่ยังท่วมอยู่เราก็จะไล่ดู
ครับ
คือเราต้องท่านผู้ว่าก็บอกให้เคลียร์ให้หมด
ครับ
ตอนนี้แหละนะครับต้องช่วยกันถนนเมนแห้งแล้วก็มาไล่ตามจุดต่างๆวันนี้ก็ คิดเป็นโอกาสแล้วกันเราเห็นปัญหาละเพื่อปีหน้าก็คุยท่านสกคุยกับทางเขตด้วยว่าเราต้องหาทางป้องกันให้ ไม่ให้เกิดอย่างเหตุการณ์ซ้ำในปีหน้า
ใช่ครับผม
ต้องมาดูกันว่ายังไง นะครับ
การป้องกันปีหน้าในเบื้องต้นนี่เขื่อนช่วยได้ไหมฮะหรือว่า
ก็หนึ่งเขื่อนต้องช่วยได้เขื่อนแล้วก็ขุดลอกให้ลึกขึ้นแล้วก็ทำบ่อสูบให้ดีอย่างเงี้ยฮะก็ประมาณนี้
ครับ
อืม
ครับ
ปริมาณน้ำฝนเป็นยังไงบ้างครับในวันนี้แล้วก็
วันนี้น่าหวังว่านะเมื่อวานผิดคาดมาแล้ว วันนี้ดูตามที่ดูเรดาร์คือเขียวๆ
นะสบายๆนะ
คือตกซึมๆแต่ก็กระจายทั่วแต่ซึมๆอย่างเงี้ย
ครับ
ตกให้เย็นๆแบบนี้
ตกให้เย็นๆนะฮะแต่ก็อันนี้ก็เป็นน้ำที่ล้นมาจากคลองนะคุณผู้ชมฮะ
ตกให้เย็นๆนะครับ ใช่ครับ
การนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่า อยู่สุดทางนู้นเลยนะฮะ
คือว่าคลองมันล้นมาเรื่อยๆคือน้ำมีน้ำเติมจาก คลองสวยเข้ามาเนี่ยไหลเข้ามาเนี่ยคลองเนี้ยสวยคลองสวยมาแล้วก็มีจากฝั่งนนทบุรี
อืม ครับ
แล้วน้ำไหลทิศย้อนเข้ามาเนี่ยฮะเพื่อไปออกคลองเปรมซึ่งมันยาว
ครับ ครับ
นั้น บ้านที่อยู่ข้างๆก็จะรับกระทบ
ระหว่างทางสองอันนี้ก็จะได้รับผลกระทบ
กระทบใช่
อย่างนี้นี่เองฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะไปกันต่อฮะอาจารย์วิษณุ
เดี๋ยวต้องหาครับเดี๋ยวไปที่อื่นตรงนี้ก็พอเข้าใจแล้วเมื่อกี้ก็คุยกับเขตเดี๋ยวจะแก้โดยการเอาอาจจะกระสอบมาบล็อกแล้วก็พยายามไล่น้ำ ให้น้ำย้อนกลับมาทิ้ง
ให้ความรู้เกี่ยวกับการบล็อกหน่อยฮะการเอากระสอบทรายยัดเนี่ยเพราะว่าไอ้ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ทุกคนสงสัยกันนะ
จริงๆถ้าเราดูง่ายๆนะเรามาดูท่อเนี่ยแต่ตรงนี้ปลายทางอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าดูที่ไอ้ท่อที่ติดกับตรงคลองอะเนาะ
ครับ
มันน้ำจะปุดขึ้นมา
อ่า
ปกติเราท่อนะอันนี้มันเป็นคลองนะเราจะไหลให้ลงคลองใช่ไหมครับแต่นี้น้ำในคลองมันสูงไง
ครับ ครับ
มันก็ดันย้อนกลับมาทำให้น้ำมันปุดมาที่ท่อ
อืม ครับ
นะมันก็ลงมาถนนหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราบล็อกเราไปบล็อกตรงท่อเพื่อให้น้ำมันไม่ไหลย้อน
ครับ
แล้วก็ให้สูบออกจากปลายทางข้างหนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้
โอเคฮะถ้ามองเป็นภาพง่ายก็เหมือนกับล้อมรั้วให้น้ำเพื่อที่จะสูบออกให้ได้ง่ายขึ้น
แต่ความยากคือว่าจากนี้ไอ้ท่อทั้งหมดเนี่ยมันลงหลายช่อง
หลายช่องมันเลยบล็อกยาก
มัน ต้องไม่ลืม <laughs> ตั้งแต่ทางโยธาเขตก็ช่วยดูแล้วไอ้บล็อกตรงไหนหลังจากที่น้ำมันแห้งแล้วต้องเอาออกนะ
ครับ
ต่อไปให้มันไหลคือถ้าน้ำในคลองมันลดแล้วเราก็เปิดบล็อกออกเพื่อให้น้ำไหลลงตามธรรมชาติ
อืม ครับอย่างนี้นี่เองนะคุณผู้ชมฮะ ก็การบล็อกน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งในการเทคนิคการระบายน้ำนะฮะซึ่งกำหนดทิศทางของน้ำ
คือแก้ปัญหาชั่วคราวใช่
เป็นชั่วคราวนะฮะซึ่ง
ครับชั่วคราว
ทางทีมงานก็ห้าม
ห้ามลืม
ลืมนะ ฮะก็
เพราะจริงคนบล็อกที่ดีของคนในพื้นที่แหละให้โยธาเขตไม่ได้สำนักระบายน้ำเพราะมันไม่อยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา
อ่า
ต้องเจ้าที่ระบายน้ำเราที่จริงให้ดีนะต้องคุยกับชาวบ้านตรงหน้าตรงนั้นด้วยเพราะชาวบ้านจะเห็นกับน้ำว่าน้ำในคลองลดแล้วเพราะมีเจ้าที่เขตอาจจะไปดูไม่ทั่วถึงเพราะมันหลายจุด
อืม แอนก็เอาออกหน่อย ฮะ ครับ
นะฮะต้องอธิบายที่หน้าบ้านให้เขารู้ว่าถ้าน้ำมาโทรแจ้งเขตหน่อยหรืออะไรหน่อย
อืม
ครับ
เอาละก็เคลียร์ปัญหานะฮะสำหรับกระสอบทรายนะครับแล้วก็ในพื้นที่บริเวณนี้ ก็ได้มี solution ในเบื้องต้นและเดี๋ยว
งั้นเราบล็อกตรงไหนเนี่ยต้องอธิบายชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นด้วยให้เขาเข้าใจ
ฮะ
ครับ
ตอนนี้ในกรุงเทพนี่จุดเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็มาเร่งดูตรงเนี้ยเพราะโซนเขตหลักสี่เนี่ยนี่จะหนักสุดเพราะเมื่อวานฝนตกหนักสุดก็จะมีแจ้งคณะท่านสกก็
ครับ
แจ้งให้ทราบว่ามีหลายจุดอยู่ที่เส้นเลือดฝอยเราที่ยังนั้นอยู่แต่ถ้าโซนอื่นก็โอเคดีขึ้นนะครับอย่างบางนาเนี่ยก็ดีขึ้นหมดแล้ว
ถนนใหญ่ก็เรียบร้อยแล้ว
มันอย่างเมื่อคืนฮะ
เราเลยก็ต้องมาเคลียร์น้ำจุดย่อยต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ
แต่เคลียร์เนี่ยเราไม่ใช่แก้ปัญหาชั่วคราวนะผมว่าการลงพื้นที่เนี่ยมันจะได้เข้าใจปัญหาที่มาจริงๆว่าเป็นยังไงมันได้ป้องกันไม่ให้เกิด
ในครั้งหน้า
คือวันนี้เราแก้ไขอย่างเดียว
แก้ไขชั่วคราว
แต่จริงๆเราต้องหาทางป้องกันในอนาคต
เป็นแนวทางนะครับ ที่จะแก้แบบถาวรนะครับ
เอาละฮะก็นี่คือประชาชื่น12นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะสำหรับการน้ำเอ่อล้นเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมฮะ ใครมีข้อสังเกตข้อสงสัยต่างๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฮะกับอาจารย์วิศณุของเรา ตอนนี้อาจารย์ชัชชาติกำลังติดภารกิจอยู่ที่อื่นนะฮะแต่ว่าทางทีมงานทุกคนก็ได้ลุยลงพื้นที่อย่างเต็มที่แล้วก็
สวัสดีครับ ท่าน
ได้รับมอบหมายมาให้มาถ่ายทอดอาจารย์วิศณุในการทำงานฮะซึ่ง ในโอกาสต่อๆไปฮะก็จะได้นำพาทุกๆท่านฮะไปเจอกับทีมงานทุกๆคน นะฮะในการร่วมพัฒนาเมืองนะฮะคุณผู้ชมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขและสนุกสนานไปด้วยกันนะฮะกับการแก้ปัญหาหรือ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้ทีมงานได้รับทราบรับฟังนะฮะหรือจะแจ้งปัญหากันเข้ามาก็ได้ซอยไหนที่ยังน้ำท่วมขังอยู่ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ หรือจะโทรไปที่สำนักระบายน้ำได้ฮะ หรือเบอร์ 1555 02248 5115 นะครับ
พูด
กรมทางหลวงเขาทำไอ้ตอหม้อของ ที่ขึ้นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันไปทำลายท่อระบายน้ำ
พูดเฉยๆพูด
ในแนวถนนแจ้งวัฒนะมันก็เลยทำให้น้ำระบายไม่ต่อเนื่อง
นั่นรู้ไหมเนี่ยไอ้รถไฟฟ้าตรง แจ้งวัฒนะสร้างปัญหาเยอะมาก
คุณครู อันนี้ไม่ต้องรอประมาณแล้วไม่
ใช่ครับแล้วคือมันเป็นพื้นที่กรมทางครับกรมทางหลวงเขาดูแลถนน
มันต้องรอประมาณ
แล้วบางครั้งเนี่ยทำถนน
ช่วยได้ก็
ก็เรียกได้ว่าพูดคุยกันหาทางออกฮะเราเก็บภาพบรรยากาศจากไกลๆนะฮะ
ไม่ใช่ถ้ากรมทางรฟ
รถมันติดตรงนั้นที่หมดแล้ว
เอาทั้งหนักทั้งเรื่องรถติดทั้งเรื่องไม่ปลอดภัยทั้งเรื่องน้ำไม่ระบายน้ำ
มันไม่มีจุดตีเส้น
ครับ
ทำยังไง
มันบีบเลนแล้วไม่รู้ไปเลนไหนไงมัน
ครับ ทำให้จราจรติดขัด
ไม่มีจุดตีเส้น
ต่อเนื่อง
เพราะบางทีฟังปัญหาข้างบนเขาก็ไม่รู้เขาอยากช่วยอยู่แล้วร่วมมืออยู่แล้วเรามาดู
ครับผม
ที่ท่านเห็นเมื่อวานนั่นแหละคือปัญหาที่น้ำระบายไม่ได้
อาจารย์นุกมีคำถามจากประชาชนฮะ
ครับผม
อิฐบล็อกกับอิฐมวลเบาอันไหนกันน้ำได้ดีกว่ากันฮะ อันนี้น่าจะลึกไปใช่ไหมฮะ
หลักๆก็น่าจะ concept ของมันน่าจะอิฐบล็อกเนาะคือมันกันชื้นเพราะอิฐมวลเบามันมีรูพรุนมากกว่ามันเลยเบาไง
ครับ
มันก็ให้น้ำซึมง่ายกว่า
โอเค ใช่คุณผู้ชมฮะก็ถ้าต้องการจะซื้อจริงก็ไปถามที่ร้านดีกว่า
แต่
นะ
ไม่คือทั่วไปแล้วห้องอย่างห้องน้ำเนี่ยปกติก็จะใช้อิฐบล็อก
อ๋อ
เพราะว่ามันได้ไม่ชื้นแล้วออกมา
ครับ
นะเพราะว่ามวลเบาก่อสร้างง่ายแต่ไม่ได้กันชื้น ครับ
แล้วเบื้องต้นเสียงของประชาชนในซอยนี้เป็นยังไงบ้างฮะเพิ่งท่วมหรือเปล่าหรือว่า
ต้องถามท่านสก
คุยกันมาเรื่อย
ครับผม
เสียงประชาชนว่าไงบ้างตรงนี้
เรียบร้อยถามแบบนี้แสดงว่า
เหนื่อย เหนื่อยนะผมว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยอ่ะคือไม่มีใครอยากให้เกิด
คือถ้าคนเขาเข้าใจนะครับถ้าเขาเข้าใจว่าปริมาณฝนมันเยอะมันเยอะจริงๆแล้วก็มันตกต่อเนื่องนะครับ เขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ดูข่าวสารเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาก็ต้องต่อว่าเรายอมรับครับเรายอมรับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็พยายามหาแนวทางแก้ไขทั้งฝ่ายบริหารทั้งสำนักงานเขตทั้งสภาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ผมคิดว่าหลักสี่ไม่เคยเจอนะ160
ก็ดีฮะ
มิลเนี่ย
ครับผมไม่เคย
ผมว่าไอ้สถิติการฝนตกนี่มัน ทุ
เราที่แล้ว 122 คราวนี้
บสถิติหมดเลย
คุณผู้ชมฮะ
ผมก็เดินที่
ก็สถิติฝนตกก็คือฝนที่กำลังตกในขณะนี้ฮะ
คราวที่แล้วอยู่แบบด้านฝ่ายเนี่ยเป็นสอง
160 เซนติเมตร
60 มิลลิเมตรต่อ
กว่า
มิลลิเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่เรื่อง
ชั่วโมง
122
ปกตินะฮะ
คราวนี้หนักไปอีกตอนรับท่านผอเนี่ยโอ้โหตาย
มันสะสมมา 160 คืออย่างฝนสะสมทั้งหมดอย่างที่ท่านผู้ว่าเคยบอกว่า
ใช่ครับ
เดือนกันยาเนี่ยเรา800กว่า800มิลลิเมตรสะสมนะ
เท่า กับ2 ปีหรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะ
ไม่ สถิติของ30ค่าเฉลี่ย30ปีเนี่ยมันแค่300ต้นๆอย่าง
อ๋อ
คือเราเนี่ยมากกว่า2เท่ากว่า2เท่ากว่าของสถิติของเดือนกันยานะ
ถ้าเกิน 100 มิลเนี่ยท่วมแน่นอน
คือฝนเดือนกันยาเนี่ยจะโอ้โหแปลกมากว่าทุบสถิติ
ซึ่ง
เกือบ
ผมไม่เคยเจอนะ
ทุบนะ
ไม่เคยเจอ
ผมไม่เคยเจอนะ
คือเกือบ3เท่าปีที่แล้วเนี่ยน่าจะ285 ของทั้งเดือนกันยานะ
285 สบายนะ
ไงของเราเนี่ยมันโดน800กว่า
ผมไม่เคยเจอนะพูดตรง
ถ้าเฉลี่ย 30ปีอย่างที่บอก30ปีมาดูกันเนี่ยประมาณ300นิดๆของเราเนี่ย 800
800 ไม่เบานะคุณผู้ชมก็ถ้าเทียบภาพก็อาจจะมากกว่าเกาหลีก็ได้ ใช่ไหมของเกาหลีเท่าไหร่นะ
อันนี้ไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่าเกาหลีเท่าไหร่แต่เราเทียบของเราเองอะเนาะมันจะมากกว่า
คือท่านเมื่อก่อนฝนมันตกหนักเนี่ยมันจะตกแป๊บเดียว ตกแป๊บเดียวแล้วก็หยุด
อันนี้มันตกสะสมไงมันเลยเยอะ
ครับแล้วก็หยุดปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามันจะตกหนักทีมันก็ต้องไปถึงดึกดื่นดึกดื่นมีเวลาระบายน้ำนี่มันโอ้โหมันตกไม่หยุดอ่ะ
มันได้มีเวลาพักหน่อยนะ
เห็นว่าเมื่อวานเป็นร่องเลยครับร่องผ่านกทม
แล้วมันตกแช่ตกนาน
ครับ แน่ตกแช่ตกนาน
วันตกโอ้โหทั้งหลายพื้นที่เลยแล้วโซนดอนเมืองมา
ร่องฝนพาดผ่านกทมเมื่อวาน
บางนา
และนี่แหละฮะคือบรรยากาศนะประชาชื่น 12 นะฮะคุณผู้ชมครับ
แต่ว่า อนาคตเราก็ต้องเนี่ยเราจะไปคิดกับระบบท่อที่6รับแค่60มิลไม่ได้ละ เราก็รู้ว่าพฤติกรรมฝนมันเปลี่ยนละ
อืม
เราก็ต้อง เตรียมความพร้อมว่าเฮ้ยมันต้องรับน้ำขนาดเนี้ย แล้วปัญหาที่เราเจอก็คือน้ำฝนเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองว่าทำไงให้มันกระจายให้มันระบายน้ำได้ดีขึ้นครับ
ครับ ก็ปรับเปลี่ยนแผนการเสมอฮะคุณผู้ชมฮะพร้อมรับมือกับฝน
คือผมมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะอันนี้ก็เป็นบทเรียนทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนถ้าเจอฝนหนักๆเนี้ย
ครับ
เราได้เอาปัญหานี้มาเห็นเราก็วางแผนป้องกันได้แล้ว
เอาละฮะสู้เต็มที่ฮะ วันนี้คอสตูมอาจารย์เป็นสีส้มน้ำเงินนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่มีคอสตูมครับมีอะไรใกล้มือเกี่ยว มีอะไรใกล้มือจับมาใส่ก่อน
โอ้โห
เนี่ยส่วนใหญ่ที่ท่วมขังกันนานก็คือปลายพวกปลายทางอยู่
อ๋อเราบล็อกท่อ
แต่วันนี้อันนี้ผมยังมีความหวังว่าระบบท่อเราดีนะแต่ตรงนี้เห็นมาเห็นว่ามีระบบท่อวางเรียบร้อยละเพียงแต่น้ำมันล้น
ครับ
จาก
น้ำล้น
น้ำล้นของนองนะปัญหาตรงนี้มันเรื่องน้ำล้นนี่แหละ
โลกเปลี่ยนไปฮะก็ อย่าลืมฮะเรามี
อันนี้มันลงไปท่อนู้นเราไม่ลงไปนี้
เนี่ยทางนี้ไปนู่น
เนี่ย ใช่
เดี๋ยวทางนี้จะไปนู่นท่าน
เนี่ยลงแล้วลงดีเลยเพราะว่าเนี่ยลงท่อแล้วเราสูบไปทางนู้น
ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมฮะ
ถ้าดูมันไป
แต่ซึ่งปัญหาอยู่ฝั่งนี้
คือถ้าดูเนี่ยถ้าดูระดับถนนเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยปกติจะไหลจากตรงนู้นเนี่ยไปลงคลอง
ใช่ครับ
แต่คราวเนี้ยเนื่องจากน้ำมันลงคลองมาน้ำล้นคลองมามันก็ทำให้ฝั่งนู้นมันเต็ม
คลองเต็ม ครับ
นะครับ เว้นวิธีการที่จะแก้ชั่วคราวเพื่อดึงตรงนี้ออกน้ำออกไปมันก็ต้องบล็อก ไม่ให้น้ำไหลเข้ามา
ครับ
แล้วก็อาศัยการสูบน้ำเพื่อดึงน้ำเนี่ยไป
ไปฝั่งนู้นแทน
ครับเนี่ยตอนนี้ก็ทยอยลงแล้วฮะ
อ่ะ
วันนี้ที่ข้างหลังมันยังไม่ลงเพราะมีน้ำเติม
ค่ะเติมมาเรื่อยๆ
มันก็ยังไม่มี มันก็เติมไม่มีทางลงก็เลยต้องบล็อกนั้นแล้วผมเชื่อถ้าบล็อก
ฮะ
ถ้าบล็อกตรงนู้นสำเร็จตรงนี้ก็น่าจะแห้ง
ตรงนี้ก็น่าอีกไม่นานใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีน้ำมาเติมแล้ว
ใช่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะเคลียร์กันไหมฮะกับปัญหาน้ำนะซอยประชาชื่น12กับวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่สงสัยในการบล็อกน้ำสามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยฮะ
นี่ว่าโอ้ไหลดีเลยนี่ รอแป๊บเดียวต้องมีน้ำเติมนะ
อ่ะถ้าไม่มีน้ำเติมเราก็ต้องไปบล็อกแล้วเพื่อสูบออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็เรียกว่าสวนทางนะฮะปกติน้ำจากฝั่งนู้นจะไหลเข้ามาฝั่งนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งนี้น้ำในคลองสูง กว่าปกติฮะแล้วก็มีน้ำเติมมาเรื่อยๆดังนั้นก็ สวนเลยฮะ เอาอย่างนี้สวนอย่างนี้มันไม่กลับมาไปมาเหรอครับอาจารย์ครับ
ไม่เพราะแรงสูบแรงสูบไปเยอะ
อ๋อกำลังสูบเราแน่นพออ๋อ
กำลังสูบไปเยอะครับ
หนักหน่วงนะคุณผู้ชมฮะสำหรับปีนี้ฮะ น้ำฝนจากธรรมชาติมาก็ทุบสถิติแต่ว่าเราก็สามารถทุบสถิติกลับเหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะ ก็อย่าไปกลัวฮะ ท่านอาจารย์วิษณุและทีมสำนักระบายน้ำเข้มแข็งกันทุกท่าน
ก็ฝาก เดี๋ยว พี่น้องประชาชนรอบริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือริมเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะจริงๆเราก็เตรียมการในเรื่องน้ำเหนือที่จะลงมา
ครับ
กับน้ำหนุน
ครับ
ซึ่งทางกรมอุตุก็บอกว่าประมาณสัก700-890 อ่ะที่จะ ขึ้นสูงน้ำ
7 8 9 10วันที่ใช่ไหมฮะ
ฐานน้ำ วันที่ครับที่จะถึงเนี่ย
ตุลานี้แล้วนะฮะ
ตุลานี้แล้วก็ น้ำฐานน้ำหนุนเนี่ยจะสูงมากจะสูงขึ้นแต่ว่า
ครับ
บวกกับน้ำเหนือที่ลงมาด้วยก็จะมาบรรจบกันแต่ก็ยังเชื่อว่า
ครับ
ระดับเขื่อนที่เราริมตลิ่งที่เราทำไว้เนี่ยรับได้ยังอยู่ได้เพียงแต่ว่าก็ไอเรื่องของจุดที่
ครับ
เขื่อนเก่าที่อาจจะมีน้ำซึมเข้ามาบ้างพวกนี้มันต้องเฝ้าระวังกันครับ แล้วจุดฟันหลอที่เราเอากระสอบทรายไปเสริมไว้ละ เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นมาก็ต้องเตรียมให้ทัน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปจุดไหนต่อฮะอาจารย์วิษณุครับ
เดี๋ยวกำลังดูนอตพาร์คไปทางข้างหลังนอตพาร์คแล้วอาจจะไปแจ้งวัฒนะต่อครับ
นอร์ทพาร์ค อ่ะแจ้งวัฒนานี่ปัญหาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ก็ต้องถามท่านสกละ แจ้งวัฒนะยังมีหลายที่นะเดี๋ยวท่านคุยกับผม ก็วันนี้บอกให้พื้นที่พาไปหมดตรงไหนที่ท่วม
อืม
เราจะไปดูเพื่อให้เข้าใจปัญหา
ครับผม
ทั้งหมดครับ
ไปดูตรงนี้หน่อยก็ดีนะ
แต่วันนี้ก็มาตามที่บอกนะฮะ ชินเขตที่เห็นมีขวาประจำซอย2แต่จริงๆก็แห้งหมดแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้แห้งหมดแล้ว
อันนี้ที่วันนั้นมันเดินกันนะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะแห้งช้าไม่ทันใจนิดนึงเพราะมันจุดรับน้ำเมื่อกี้เราเข้าใจแล้วมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
ที่เราบอกเขาระวังไฟจะหมด ครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปอีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ อาจารย์วิษณุบอก ใช่ทั้งคืนหรือเปล่า
ถ้าไม่คือถ้าเอาถนนหลักไม่แห้งไม่กลับ
ถนนหลัก
ไม่แห้งไม่กลับเดี๋ยววันกลับ
ถนนหลักก็แห้งเรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะสำหรับถนนหลักที่ไหนยังไม่แห้งก็สามารถโทรแจ้งกันเข้ามาได้ฮะกับ
ครับ
ที่เบอร์ 022485115 ฮะหรือเบอร์สายด่วน 1555 ครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับอีกสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ
ยังมา ได้ไหม